ขนมเบื้องยวนร้านแม่จำหลัก จะเป็นไก่ย่าง ไก่ย่างชายไก่ย่างเขาก็ขายอยู่แต่เมื่อคืนที่ขายดีเหลือเกินหมดเลย 2 ทุ่มหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไปดูนะ ร้านไหนหมดก็ปิด
อะไร
ร้านไหนยังไม่หมดก็อุดหนุนกันไป
เอาไปตัก
นะครับมีมากมายหลายร้านเลย จะเป็นหอยทอดจะเป็นผัดไทยหอยทอดกระทะใหญ่หอยทอดกระทะร้อน อาจจะเป็นขนมจีนน้ำยาป่าขนมจีนน้ำยากะทิ อาจจะเป็นข้าวขาหมู จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู
คิวไม่เดินก่อนพี่ซิว เดินไปหน้าเลย
ข้าวจะเป็นอาหารตามสั่ง เรียนเชิญนะครับ เลือกทานตามอัธยาศัยเลย คือผมก็เดินอยู่รอบๆนั่นแหละ แล้ววันหนึ่งก็สัก 2-3 รอบแต่จะจำชื่อร้านได้ก็ได้ ยังไงก็อุดหนุนกันทุกร้านกันแล้วกันนะครับ มีมากมายหลายร้านเลย ส่วนใครที่จะทอดผ้าป่านะ วันนี้เดินมาตรงนี้เถอะ มาทอดผ้าป่าสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมบางว่าน้อย
เก่ง
200 บาทครับเป็นประธาน
ไซส์นี้แล้วเดี๋ยวนี้
ประธานทอดผ้าป่า200 บาท
สบายเลย
เดี๋ยวมอบให้อีกหนึ่งลูกแล้วก็มอบผ้ายันท้าวเวสสุวรรณให้อีกหนึ่งผืน
มีเยอะมีเยอะ 40 40อย่าง
เดี๋ยวโอนมาทางนี้ ลูกมาทางนี้ลูกบัญชีอยู่ตรงนี้ลูกเดินมาตรงนี้มา
มี
ตรงนี้ลูกมาตรงนี้ เดี๋ยวหลวงพ่อปกเดี๋ยว ขอโอน ประธานทอดผ้าป่ามาตรงนี้ลูกมาตรงนี้
ตาย
นี่เลย
แล้วบอกโอ้โห100 บาทไหน
200 บาทนะขอโอน เดี๋ยวรับของที่ทางนั้นเลยนะ
ฮะ ไปแล้วให้ตังค์ไปแล้วไง
สาธุ ถวายจตุปัจจัยประธานทอดผ้าป่านะครับอีก200 บาทนะ วันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมบางว่าน้อย อยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
สำคัญ เรื่องนะของการเตรียมความพร้อม
เราตั้ง กันมาแต่ไกล
ความพร้อม
เราตั้งใจกันมาจากบ้าน
นำสู่
มีศรัทธาของท่านเป็นที่ตั้ง
ใจให้เกิดบุญกุศลมากยิ่งขึ้น
มีศรัทธาเป็นที่สองรอง
โยมก็มี